สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ได้มีงานทำอีกนิดๆหน่อยๆนะครับคือคันนี้ก็ เป็น Transformer ไปแล้วนะครับคือ Mio MX 125 นะครับ นี้คือเขา ไปชนมานะครับคือว่าก็ เขาต้องการให้เปลี่ยนชุดสีนะ ชุดสีแล้วก็ ตรงไหนที่มันแตกก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับก็เลย ต้องรื้อแบบนี้นะแล้วก็ไปซื้อไฟซื้ออะไรมาใหม่นะครับ แบบนี้นะ รถสตาร์ทไม่ติดด้วยนะครับรู้สึกว่าไฟช็อตนะครับไฟช็อตคือน่าจะช็อตจาก ฟิวส์ขาดนะ ฟิวส์ขาด ฟิวส์ตัวนี้ขาดไปเลยนะ เปิดแจไม่มีไฟคือตัวนี้น่าจะช็อตเพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน เห็นมันช็อตกันอยู่นะเห็นมันขาดอย่างเงี้ย ขั้วนี้น่าจะช็อตกันเลยไฟดับนะครับ ฟิวส์เลยขาดนะ แต่ตอนนี้เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จก็สตาร์ทได้แล้วแหละ ก็เหลือแต่ทำให้มันสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ชุดสีก็ไปซื้อมาแล้วนะครับนี่นะ ชุดสีก็อยู่ที่ร้านที่เดี๋ยวผมจะลงวิดีโอให้ดูนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าอันไหนจะได้ลงก่อนอันไหนจะได้ลงหลังเนาะ อันนี้เป็นการบิวแล้วกันบิวเล็กๆน้อยๆนะครับคือบิวแต่ จุดส่วนภายนอกนะครับภายในก็ไม่มีอะไรเพราะเครื่องเขานิ่มเครื่องเขาดีอยู่นะครับ เครื่องนิ่มดีอยู่นะบิวแต่ภายนอกแค่นั้นเอง ก็ช่วงชุดคออาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะ มาครับเช้านี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรถที่ modify ชุดสีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคือชุดสีเนี่ยซื้อมา จากที่ซอย SK นะครับเอกชัย 76 นะครับผม คือชุดสีชุดนี้เนี่ยก็จะประกอบด้วย บังโคลนหน้าแล้วก็ชุดสีที่เป็นมันเป็นสีนะไอ้ที่เป็นสีดำสีอะไรพวกนี้แหละ มันจะไม่ใช่นะครับมันมีแต่สีมาให้เราเป็นชุดสีเป็นพวกที่มีสติกเกอร์นะจะเป็นชุดสีนะครับพี่ก็บอกว่ามันเป็นของแท้นะแต่ว่า พวกนี้พี่เขาเอามาทำพวกทำสีเองตามสั่งที่เราสั่งได้นะครับนะเดี๋ยวผมพามาดูอันที่แกะออกก่อนนะมันจะเละแค่ไหนนะครับ นี่ฮะที่แกะออกก็จะมีแบบนี้เลยนะครับแกะออกหมดเลยนะ เนี่ยก็จะมีชุดไฟหน้าแล้วก็ ชุดแก้มข้างนะ เนี่ยแล้วก็ ยูบล็อกข้างๆนะแล้วก็บังโคลนนะ บังโคลนนี่ก็ยังไม่แตกหรอกแต่ว่ามัน มาทั้งชุดนะครับซื้อมาทั้งชุดเนี่ยมันก็จะได้สวยทั้งชุดใหม่ๆทั้งชุดนะครับ คืออันนี้เนี่ยลูกค้าเขาให้มา บิว modify ให้มันสวยงามนะครับแล้วก็เปลี่ยนเบรกด้วย เปลี่ยนไฟหน้าด้วยไฟมันช็อตด้วยนะครับรถมันสตาร์ทไม่ได้ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวรถเนี่ยผมทำเสร็จแล้วนะ ผมพามาดูใกล้ๆเนี่ยนะ เนี่ย นี่นะ สภาพที่ตอนเมื่อวานนี้น่าจะเป็น Transformer อยู่นะเมื่อวาน Transformer อยู่แต่วันนี้ก็เสร็จแล้วนะ เหลือแต่กระจกด้านบนยังไม่ได้ใส่แค่นั้นเองนะครับผม เนี่ยก็จะใหม่ๆแบบนี้เลยนะ ผมพาดูใกล้เลยก็ได้ นะ สีเนี่ย นะมันเป็น งานใหม่นะครับงานสีใหม่ๆเลยชุดสีใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากใครสนใจเนี่ยก็ไป ที่เอกชัย 76 นะครับหรือว่าโทรไป ตามคลิปก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้จะมีคลิปอยู่นะครับที่ผมลงไว้นะครับ มันจะมีทุกรุ่นนะของคลิกของอะไรก็มีนะ เนี่ยดูด้านหน้านะ เนี่ยแต่ว่าไฟเราต้องซื้อมาคนละที่กันนะไฟกับชุดสีเนี่ยคนละแบบ มาคนละที่กันนะครับอันนี้คือชุดตัวล่างสีน้ำเงินเนี่ย เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ชุดสีนะมันเป็น ชุดไอเนื้ออีกอย่างหนึ่งนะ ชุดสีก็จะมีแต่สีนะมาแต่คราวนี้รถเขา อาจจะไปทำล้มมานะครับคือแกนโช้คมันคดนะครับผมคือต้องเปลี่ยนแกน โช้คใหม่นะถึงจะตรงนะครับผม เนี่ย ก็คันนี้ไปชนมานะชนรู้สึกว่า ชนมาหนักอยู่ ชนจนตัวนี้แอ่นนะ เนี่ยตัวนี้รู้สึกว่าโครงเนี่ยมันจะ พับไปด้านในนะตรงคอเนี่ยมันพับไปด้านในเพราะตรงนี้มันใส่ไม่ได้ใส่ไม่สนิทนะครับก็อยู่ได้ประมาณนี้แหละ ไอ้ตัวไหนมันแตกนะครับ ตัวไหนมันแตกผมก็ ทำเอากาวนะครับทาไว้นะนี่ยังติดอยู่เลย กาวร้อนนะฮะหยอดไว้นะบางจุดนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้พวกนี้มันไม่ใช่ชุดสีนะมัน ไม่มีมามันมีมาแต่พวกชุดสีแบบนี้นะเนี่ย น้ำเงินแก้ว นะ ทิ้งเลยนะ นะ ถ้าใครสนใจ งานบิวรถพวก ให้มัน ดู สีสดสีสันสดใสก็ให้ผม ช่วยทำได้นะคือก็ไปซื้อชุดสีมาใส่ใหม่นะครับใส่ได้เหมือนกันนะครับ งานเล็กๆแต่ว่าใช้เวลานานอยู่เพราะว่า บางตัวเนี่ยกิฟมันจะหักออกนะ กิฟมันจะหักออกอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องไปหากิฟมาใส่นะครับผม กิฟขันน็อตต่างๆมันต้องครบทุกตัวนะถ้ามันไม่มีก็ใส่ มันจะสั่นเขาแค่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าตรงกันเรือนไม้เนี่ยไม่มีนะครับ ตรงบางไม้เนี่ยไม่มีมาคือมาจากชุดสีพวกนี้นะ ไม้ ปิ้งเลยนะ ตอนนั้นไฟมันช็อตมันไม่มีไฟอะไรเลยนะครับแล้วก็ไอ สตาร์ทไม่ได้นะครับ ไฟเลี้ยวไม่ติดแล้วก็ ไฟเลี้ยวไม่ติด แล้วก็ไฟหน้าไม่มีนะครับเบรกไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับก็คือ ใช้เวลาบิวก็ประมาณ1วันนี่แหละนะครับ1วัน 1วันเต็มๆนะครับเพราะว่าเร่งไปซื้อของมาเนี่ย เครื่องสตาร์ทติดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะ แล้วก็ เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับนี่ผมก็ล้างได้นิดหน่อยนะแค่เอามารีวิวให้ดูนะ นะ ชุดสีนี่จากร้าน อยู่ซอยเอกชัย 76 นะครับผมซอย SK นะ ย่านบางบอนมีอยู่ร้านเดียวนะครับ ถ้าจะไปอีกที่หนึ่งก็จะอยู่แถวๆใกล้ๆวุฒากาศนะครับถนนเอกชัยเหมือนกันแต่ว่าใกล้วุฒากาศแล้วนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ก็คือเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะ คืองานตัวนี้ก็ส่งงานแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะ หากระจกใส่แล้วก็เตรียมส่งงานให้พี่เขานะครับ นะ ปกติก็เละมากเลยมาทรานส์ฟอร์เมอร์ตอนแรกว่ามัน ผมกลัวว่ามันจะช็อตพวกกล่องพวกอะไรนะแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับมันช็อตที่ไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวนะแต่ผมให้ดู นี่นะ ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยมันหลุดออกจากกันนะ เนี่ยมันหักออกขามันหักออกนะมันห้อยอยู่ด้านในนะครับ นิ่มหล่นอยู่ด้านในนะเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ว่าไฟมันช็อตไฟมันดับสตาร์ทไม่ได้เลยไม่ติดขาก็ไม่ติดมือก็ไม่ติด นี่สาเหตุ นะครับ ขั้ว อาจจะไม่ค่อยชัดนะ ขั้วบวกกับขั้วลบมันไปชนกัน ขามันไปคล่อมกันอยู่นะทำให้ฟิวส์ขาด ฟิวส์มันขาดทีนี้เจ้าของรถเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผมสตาร์ทไม่ติดแล้วก็รถก็พังเยอะนะครับคือมันแตกเยอะนะ ก็เลยไม่รู้จะไปที่ไหนก็เลยมาติดต่อผมนะผมก็เลยโอเคไม่เป็นไรเอามาครับผมเดี๋ยวทำให้นะครับก็จบไปด้วยดีนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็บ๊ายบายแล้วนะครับบ๊ายบายแล้วนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ